สายใจก้าปอปสามเอกเดียไม่ได้พูดได้ใครดี พี่โป๊น่าจะต้องตีบัตรสองใบด้รอพี่มันของวินด้วยครัพี่ที่เขาบอกเอ้ยเดี๋ยวตีบัตรสองใบนะตีบัตรออกแก๊งสองใบนะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนี่ของวินด้วยครับพี่ของพอไหมพี่พอ ปลดล็อกนะมันปลดล็อกปลดอกไหนคนปลดลอยู่นี่เพื่อนอยู่อยู่หน้าสภาไมาดีไม่ดีอยู่ไหนเพวฟหน้าสภาน้องอยู่ไหนอ่ะน้องอยู่ไหนน้องอไปเล่นอะไรไปเล่นอะไร ID แปดหนึ่งแปดมา ของอวินน okay. สวครัเอาคนออกแกงครับขอคนครับค,ครับตัวนึงส,ส,สามเอ่อมีมีสองใบนะครับใบหนึ่งจะเป็นของคนก่อนหน้านี้ครับที่จบโรไป,เ,ปเลขเอ,อเอาที่ผมเลยนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งก็น้องคนนี้ครับ อีกคนคือไม่ได้มายืนยันใช่ไหมคือเราจะทําออกรอยถูกไหมเนี่อีกคนก่อนหน้านี้อาพ,พี่ต้าบอกว่าให้เอาใบมาไว้ครับยืนยันไม่ไมต้องไม่ต้องครับเพราะว่าน้องกบจบโรยไปแล้วโอเคครับแค่เอาใบเฉยแล้วก็เอาชื่อชื่อน้องออกให้ให,หน่อยครับสล็อตชื่อบินเนวเบอร์โอเกนะเราส่งมาทางเบอร์สพาได้ไหมเบอร์อะไรครับเดี๋ยวสพาจุดไปครับ อีกคนคือคนนี้ใช่ไหมก็พาขอยากแคปปะครับประมาณนี้ครับประมาณน,าณนี้ลองไปหาชื่อดูวิน,นครับขอ,อยากคนตัวครับครับผม อันนี้ของเราบัตรออกอยู่ที่ใครคะอยู่กับพี่เสื้อขาวครับโอเคอันนี้เพนเราจะฝากเพื่อนหรือว่าจะให้สภายึดคะให้เพื่อนเพื่อครับโอเคพี่สวยเหรอพี่สวยได้ไหมครับ ตัวได้ไหมครับตัวไม่ได้ยังเสียงพี่ของพี่ยังเต็มตัวอยู่อันนี้เอาให้คนอื่นก็ได้พี่ไ,ไดแม่คะเดี๋ยวอันนี้ไม่เอาโอเคเรียบร้อยแ,แล้วครับพรจะวิ่งหนีน้องกันไหมไม่มันต้องมาตัวแดงเรียบร้อยแ,แล้วครับ ครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีไปแล้วหรอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งมาเหรอครบอันนี้ออกแก๊งทำไมครับพี่ไปคำตอบไม่ได้โอเคครับ ร้อใช่ไหมเยอ์แล้วเนาะอันนี้มีอะไรจะอะไรอีกไหม่มีแบีวค่ะโอเคครับโอเคครับขอบคุณทุกคนนะคะครับผมเจนะครับอันนี้เจนะครับอันนี้ไม่ทันได้บอกลาเลย่ะ ครับเป็นไรใช่ไหมครับพี่โบอะไรน้องไม่เป็นไรใช่ไหมครับไม่เป็นไรเป็นไรพี่เป็นไรไม่เป็นไรน้องอ่ะน้องชาย let's go let's go กูคิดมากไงคนในแก๊งอ๋อเจนน่าพูดมากกว่าสัตว์วัดหนึ่งเราเราแค่แบบแนวทางของเรามันแนวทางของเรา แนวแนวทางของเราไม่เหมือนกันอ่ะมันมันไปกันการต่อไม่ได้เราพวกเองโอเคเะล่ะเนี่ยนี่ออกไอ้สวยไม่โอเคมันไม่พูดอะไรเลยนะผมชี้มันไม่ไม่เอาไอ้มันไม่มีใครโอเคเลยเวลาคนเขาเล่นทุ่งเขาขอเล่นได้มันไม่มีใครโอเคหรอกแต่มันทำอะไรไม่ได้อ่ะน้องเขาเลือกแบบนั้นอ่ะก็ต้องยอมรับอ่ะคนเราต่างมีเส้นทางเป็นของตัวเอง แล้วแต่คนแล้วแต่ว่าคนไหนจะเลือกเดือนไหนประเทนั้นกูตัดสินใจไปแล้วกูว่าน้องน้องน้องพื่อน้องน้องตับข้อน้องอยู่จุดเราไม่ได้ไม่กลัวไอ่โป้กูอยากให้น้องไปอยู่ในจุดที่น้องมีความสุขดีกว่าไม่ต้องให้น้องมาถามอะไรอย่างเงี้ยหรอกให้น้องไป e นจอยกับโลกของน้องดีกว่าถึงวันหนึ่งมันอาจจะหนักถึงขั้นวินก็ได้ครับพี่โปน้องอาจจะเลือกถูกแล้วครับพี่ เพราะว่าผมว่ามันก็เป็นอย่างหนึ่งที่น้องเรียกถูกอนะ่เพราะว่าไม่รู้ว่าน้องว่าในนาคเราเจะเจอแไหนกันบ้างอน่ะ้วน้องก็เป็นผู้หญิงด้วยความ<อ>รู้สึกถ้าน้องไม่อยู่<า>กับเราน้องอาจไม่มีความสุขก็ได้ไปใช่แล้วน้องคิดสภาพแบบแบบแบบน้องเจอแบบที่เราเคยเจอกันมาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นน้องน้องก็คงรู้สึกไม่ดีออกพาร์แก๊งอาจจะทําหน้าที่ได้ไม่ค่อยดีเลยค่อยว่างเ,เป็นประชาชนได้ดีกว่า ยี่สิบเอ็ดมันก็คือยี่สิบเอ็ดกันก็ต้องเดินต่อสี่ที่พี่ทำมันมันมันไม่มันไม่ผิดพี่เดียวออกมันอาจจะเดินทําพี่อาจจะทำถูกแล้วมันคือสิ่งที่พี่อาจจะต้องทําตั้งแต่แรกอะพี่พี่บอกไว้ว่าพี่จะต้องเดินต่ออยู่ไม่ได้มันก็ต้องออกอะครับพี่ไอ้บีเพน่ตัวอ้วน ไอ้บีเพนตัวอ้วนนี่เพื่อนเราเอ็นนี้ตั้งแต่แต่ไรเราไม่ใครเปลี่ยนได้หรอกนั้จแตพี่คนนั้นไอ้บีเพนตัวอ้วนเออเป็นพี่ต่อไปดูกันต่อปากเนี่ยช่วยหลายคนน้องออกไปก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักนะก็ยังเป็นน้องที่น่ารักเหมือนเดิมฝากก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมก็แค่แค่เปลี่ยนจากพาร์คแกงเป็นพี่น้องกันไอเขาไม่ก็เป็นพี่น้องกันอยู่แต่อยู่ใน ล้มพาเดียวกันอันนี้ก็แค่น้องออกไปเราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมก็คุยกันได้ปกติเราอยากลืมเทคแคร์น้องกันด้วยล่ะเพราะว่าดูแลน้องด้วยเรียนน้องก็คุยกับีพน่าตัวอ้วนใช่ไม่ใช่ทำเป็นเหมือนคนไม่รู้จักใช่เจอน้องคนหนึ่งเจอน้องก็ฝากคุยกับน้องด้วยดูแลน้องด้วยส่วนแก๊งเราก็สู้กันต่อชิวๆไปต่อมีหลายอย่างเลยที่พวกเราต้องทำพวกมุงดูไปเนี่ยเหนื่อยแล้วเวอนาคตอ่ะ ไปนอนกินอะไรอร่อยแล้วก็เก็บแรงซะเรายังต้องลุยอีกเยอะเลยกูกูยี่เบ็ก่าน่าจะรู้นะว่าคือยังไงไม่เอางี้ยี่เก่าต้องไม่ไม่ช่วยกูด้วยยี่เก่าอ่ะมีแค่สี่คนไม่ตอนที่อยตรงเนี้ยที่เคยเจอที่อยู่กับพี่เขาอ่ะไอวิลลี่มันอยู่ไหนวะมึงไปตามมันมาดิไอเจนาก็ยังไม่เคยอยู่ในตอนเอนนั้นเจน่าไม่เคยเจอกูกูเจอหมดแล้วโอ้ยโอ้ขอนอนพักสักเดือนขอนอนพักสักเดือนได้ไหมไอสัตว์ได้ไปเบิกเรือหนีเงี้ย ไม่เป็นไรดูมาเยอะโอ้หมายหมายหมายนั้นหมายนั้นขี่อย่าตรงนี้อีกอ่ะกูขี่กูขี่เบลล่าขึ้นกูขี่อย่างถ้าเบลล่าขึ้นเมืองบนอ่ะวนไปวนมาโอกพี่ดำน้ำแล้วโดนคนหัวชมพูเดี๋ยวนี้ใกล้กระทืบอ่ะไม่ค่อยพูดเยอะหรอกโดนหัวคนชมพูใกล้กระทืบอ่ะหมายนั้นอ่ะทุกคนต้องเอาชีวิตเราประกวดต้องขี่เรือได้ครับคนนู้นคนนี้เขาอ่ะโดนหัวคนชมพูใกล้กระตือบ่ะหมายนั้นอ่ะทุกคนต้องเอาชงวิตเราประกวดองฉี่แล้วไครับคนนู้นครนี้เขาอ่ะโดนห่วคนมาสใกล้ก่งมายน ปูไปตีปัญญาอะไรตีมือเออเก็บเอาเอาวงตัววุฒิอ่ะยังไม่ทันไปถึงไหนต้องเก็บสักแก้วต้องไปคาคนพวกคงพวกคอนังไรคอับเรบไป็นอะแต่พูดตรงๆนะสนุกสนุกแบบสนุกชิบหายเนาะพิตันนะเออแรบว่าเป็นอะไรที่มีความสุขอะแบบอยู่ด้วยกันมีความสุขอะเหนื่อยด้วยเพราะว่าผมว่าช่วงนั้นผมเป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยรวกับทุกกคนอ่ะบอลแม่งดีจัด เราเอกแกงพอแหละน้อมีคนแท้นะอันนี้อย่าอย่าย่ายา้อคิดจนนั่นเลยเราเคยตั้งคำถามแบบนี้ละแล้วแล้วผมก็ได้ออกพี่จะเป็นคนตอบอะไรกูเป็นครตั้งคำถามเมืี้นี่ไงพี่ตั้งคำถามแล้วออกแกงพอไงแล้วใครเอากูบอก่งแท้กูเรื่องเนี่ยนะเขายกมือแล้วคนาเดี๋ยวพี่ออกได้เขายกมือแล้วไม่เป็นไรกูชี้เขียวกูบ้านาดกูเดินเบ่ง มันตึงตึงมันก็บังทางเนี่ยต่อคอดอ้วนทำอะไรกันต่อทุกคนเราจะไปร้านเกมหรือเราจะไปใครเชียร์เด้อพี่หาเล่นร้านเกมหรือใครเชียร์เด้อเชียร์ทั้งวันแล้วเดี๋ยวก็มีคนในนี้เดี๋ยวก็มีคนบิดอีกเออ